ก็ LED เนี่ยเรียกง่ายๆก็คือเป็นไดโอดเปล่งแสงนะครับ
ครับ
ก็คือมันย่อมาจากคำว่า Lighting Emission Diode
ว่ากันว่า LED นั้นถือเป็นหลอดไฟแห่งศตวรรษที่ 21 นี้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นลูกของหลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอดตะเกียบ และเป็นรุ่นหลานของหลอดไส้แบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งการให้แสงสว่างของหลอด LED นั้นไม่ต้องใช้ความร้อนจากไส้หลอดเหมือนหลอดไส้ ไม่ต้องใช้ไอประหลอดและฉาบสารเรืองแสงเหมือนหลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอดตะเกียบครับ แต่ภายใน LED จะมีชิปตัวเล็กๆ ที่เมื่อกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่าน จะสามารถเปล่งแสงออกมาได้ครับ และแสงที่เปล่งออกมานั้นก็จะมีทิศทางตรง ไม่ฟุ้งกระจายเหมือนหลอดประเภทอื่นๆด้วยครับ
ตัวนี้เราจะเห็นว่าตัวของหลอด
ครับ
LED เนี่ยจะให้แสงในทิศทางที่พุ่งลงมานะครับ
ครับ
ก็ถ้าเราดูจากแถบแสงด้านข้างก็จะพบว่าตรงในส่วนข้างล่างเนี่ย
ครับ ครับ
แสงจะค่อนข้างเข้มนะครับ แต่พอเรามองไปดูด้านที่หลังออกไปเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่ามันมืดก็คือไม่มีแสงที่สูญเสียไปในทิศทางอื่นที่เราไม่ต้องการ
ในขณะที่หลอดไส้นั้นมีอายุใช้งานประมาณ 3,000 ชั่วโมง หลอดฟลูออเรสเซนต์มีอายุประมาณ 6,000 ชั่วโมง แต่หลอด LED นั้นมีอายุได้มากที่สุดถึง 100,000 ชั่วโมง หรือประมาณ 11 ปีเลยนะครับ แถมยังประหยัดไฟมากกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ถึง 60% และประหยัดกว่าหลอดไส้ถึง 90% เลยนะครับ ที่สำคัญเปิดหลอดไฟ LED แล้วโลกก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ นอกจากกลุ่มหลอดไฟส่องสว่างแล้วนะครับ LED ก็ยังถูกนำไปใช้กับการสร้างภาพด้วย เช่นหน้าจอโทรทัศน์ LED ที่ให้ภาพคมชัดและประหยัดไฟกว่าโทรทัศน์ LCD และยังถูกใช้กับหน้าจอของโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ และแท็บเล็ตที่น้องๆใช้เล่นเกมนั่นแหละครับ นอกจากนี้ยังมี LED ประเภท RGB LED ที่สามารถเปล่งแสงออกมาเป็นสีได้ ซึ่งจะช่วยสร้างภาพได้เสมือนจริงมาก